Qualcom ที่เราคุ้นเคยกันดีในฐานะเจ้าพ่อชิปมือถือ ตอนนี้กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ พวกเขากำลังจะโดดเข้าไปในสนามรบที่โหดที่สุดของวงการเทคโนโลยีตอนนี้ นั่นก็คือ AI ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันว่าการเดิมพันครั้งนี้มันสำคัญกับอนาคตของพวกเขายังไง คือถ้าพูดถึงชิปในมือถือเนี่ย ก็ต้องบอกว่า Qualcom นี่คือเบอร์หนึ่งมาตลอด ครองตลาดมานานมาก แต่การมาของ Generative AI มันเหมือนกับสร้างจักรวรรดิใหม่ขึ้นมาเลย และนี่แหละครับ คือสมรภูมิใหม่ที่พวกเขาจะพลาดไม่ได้เลย สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ เป็นการแข่งขันที่เดิมพันสูงลิ่วเลย ยักษ์ใหญ่เจ้าเดิมๆเนี่ย ถ้าปรับตัวไม่ทันก็มีสิทธิ์โดนทิ้งไว้ข้างหลังได้ง่าย ๆ เลยนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันก่อนว่าทุกวันนี้Qualcomm เขาแข็งแกร่งตรงไหน ก็อย่างที่รู้กันครับ เขาเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยีไร้สาย ครองตลาดสมาร์ทโฟน Android ตัวท็อปๆแทบจะทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นผู้นำเรื่อง NPU หรือหน่วยประมวลผลสำหรับ AI โดยเฉพาะ ซึ่งไอตัวนี้แหละครับ ที่เป็นสมองของ AI ในมือถือเรา แต่ความเป็นจริงใหม่ก็คือ AI ที่เก่งที่สุด ทรงพลังที่สุดตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่บนมือถืออีกต่อไปแล้วครับ แต่มันไปอยู่บน Data Center ขนาดใหญ่ยักษ์แทน ซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นถิ่นของเจ้าพ่ออย่าง NVIDIA หรือ Google เขา แล้วแบบนี้Qualcomm จะทำยังไงล่ะ คำตอบของพวกเขาก็คือ เปิดศึกสองด้านพร้อมกันไปเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ท้าทายแล้วก็เสี่ยงสุดๆเลยครับ แผนของพวกเขาก็คือสู้ศึก 2 ด้านไปเลยครับ ด้านแรกเนี่ยคือการปกป้องบ้านของตัวเอง ก็คือตลาด Edge AI หรือ AI ที่ทำงานบนเครื่องของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ PC ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือการบุกไปตีเมืองคนอื่นเลย นั่นก็คือตลาด Data Center AI ที่อยู่บน Cloud ซึ่งเป็นตลาดที่เติบโตเร็วมากๆครับ วิสัยทัศน์ที่เขาพูดถึงบ่อยๆเลยก็คือคำว่า ecosystem of you หรือแปลง่ายๆ ก็คือระบบนิเวศที่เป็นของเราคนเดียว ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรามี AI ที่รู้จักเราดีมากๆ ทำงานข้ามไปข้ามมาระหว่างมือถือ โน้ตบุ๊ก หรือแม้กระทั่งรถยนต์ของเราได้แบบเนียนๆเลย โดยที่ไม่ต้องคอยส่งข้อมูลทุกอย่างกลับไปที่คลาวด์ตลอดเวลา นี่แหละครับคือจุดที่Qualcomm มองเป็นไพ่ตายของเขา ทีนี้การจะบุกตลาด Data Center ที่มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย จะไปมือเปล่าก็คงไม่ได้Qualcomm เลยเปิดตัวอาวุธชิ้นใหม่แกะกล่องเลยครับ เป็นฮาร์ดแวร์ที่สร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ชิป Snapdragon แบบที่เราเห็นในมือถือกันนะคะ แต่มันคือการ์ดเร่งความเร็ว หรือ Accelerator Card ขนาดใหญ่เลย ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับโมเดล AI โหดๆใน Data Center โดยเฉพาะ ซึ่งพลังการประมวลผลที่ต้องการเนี่ย มันคนละเรื่องกับบนมือถือเลยครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของอาวุธชิ้นนี้ที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องหน่วยความจำหรือ RAM ครับ การ์ด AI 200 แค่ใบเดียวเนี่ย ยัดแรมมาให้ถึง 768 กิกะไบต์ เยอะมากนะคะ ถามว่าทำไมมันสำคัญ ก็เพราะว่าโมเดล AI ใหญ่ ๆ เนี่ยมันกินแรมเยอะมาก เหมือนเป็นปีศาจกินแรมนะครับ ยิ่งแรมเยอะก็ยิ่งทำงานได้เร็วมีประสิทธิภาพ แต่แผนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นพรุ่งนี้นะคะมันต้องใช้เวลา อาวุธใหม่ที่ว่าเนี่ยกว่าจะได้ใช้กันจริงๆ ก็คือปี 2026 ถึง 2027 โน่นเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคู่แข่งเองก็มีเวลาตั้งรับ หรืออาจจะออกของใหม่มาตัดหน้าก่อนด้วยซ้ำ แน่นอนครับว่าสนามรบที่ Qualcomm กำลังจะก้าวเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้โล่งๆนะครับ แต่เต็มไปด้วยเจ้าถิ่นที่แข็งแกร่ง เรียกว่าเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเทคโนโลยีตอนนี้เลยก็ว่าได้ ลองดูรายชื่อในตารางนี้สิครับ การแข่งขันในตลาด Data Center นี่คือดุเดือดเลือดพล่านของจริง มีทั้งเจ้าตลาดอย่าง NVIDIA มีคู่ปรับตลอดกาลอย่าง AMD Intel ไม่พอนะครับ ยังมีเจ้าของแพลตฟอร์มคลาวด์อย่าง Google กับ Amazon ที่ทำชิปใช้เองอีก Qualcomm กำลังจะกระโจนเข้าไปในดงของผู้เล่นระดับท็อปทั้งนั้นเลย และทั้งหมดนี้แหละครับ ที่นำเรามาสู่ประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ นั่นก็คือ นี่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่มีอนาคตของทั้งบริษัทเป็นเดิมพันเลยทีเดียว คือความสำเร็จของ Qualcomm ตอนนี้ มันแขวนอยู่บนความเชื่อ 3 ข้อใหญ่ ๆ ที่ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ ข้อแรก เขาเชื่อว่า AI PC จะบูมจริง แล้วจะช่วยให้เขาขยายตลาดได้ ข้อ 2 เขาเชื่อว่าเขาจะหาเงินจาก Edge AI ได้มากกว่าแค่การขายชิป และข้อสุดท้ายซึ่งอาจจะยากที่สุด คือเขาเชื่อว่าเขาจะสามารถสู้กับเจ้าตลาดเดิมได้ทั้งในตลาด PC และ Data Center ซึ่งแค่ฟังก็รู้แล้วว่าไม่ง่ายเลยค่ะ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ การที่ต้องสู้ศึกหนักๆ แพงๆ ในหลาย ๆ ที่พร้อมกันเนี่ย มันอาจจะทำให้โฟกัสของบริษัทกระจัดกระจาย แล้วอาจจะไปกระทบกับธุรกิจหลักที่ทำเงินให้เขามาตลอดทำให้อ่อนแอลงไปได้ครับ สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่เราต้องคอยดูกันต่อไปก็คือ กลยุทธ์ที่ท้าทายขนาดนี้ มันจะพา Qualcomm ไปสร้างอาณาจักร AI แห่งใหม่ได้สำเร็จจริงหรือเปล่า หรือว่าการเปิดศึกสองด้านพร้อมกันแบบนี้ มันเป็นการเดิมพันที่สูงเกินไป จนอาจจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ เรื่องนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละครับ
ก่อนอื่นเลย ถ้าชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์และกด subscribe ช่อง Stocksboy ไปด้วยนะครับ เพราะนี่คือแรงใจสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ข้อมูลอัดแน่นแบบนี้ต่อไปครับ
ใช่ค่ะ และมันก็ยังช่วยให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะ